มันเป็นป้ายบอกเส้นทางครับผมไอ้ถ้าเลี้ยวขวาไปจะเป็นไปทางปทุมถ้าเลี้ยวซ้ายเป็นไปปากเกร็ดครับผม
อืมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็น่าจะมันจะเกิดอุบัติเหตุมานานแล้วหรือเปล่า แต่เมื่อเช้าเนี่ย ทางผู้เกี่ยวข้องน่าจะเป็นของแขวงการทางหรือเปล่า ที่มารื้อป้ายข้างบนออก แล้วที่เขาดามไว้อะเขามาดามไว้ แก้ไขเบื้องต้น หรือเปล่าหรือรอดามไว้เพื่อรอเพื่อจะมารื้อถอนลง อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
อืมแล้วพี่มองดูนี้น่าจะมีความแข็งแรงพอไหมครับ
มันก็น่าจะประมาณนึงนะครับ <laughs> เพราะเราก็ไม่ใช่ช่างเชื่อมช่างอะไรเรามองไม่รู้ว่ามันจะแข็งแรงขนาดไหนครับ
อื ม อืม
ให้ทางผู้เกี่ยวข้องเขามารีบรื้อถอนหรือรีบแก้ไขครับเผื่อ
อืม
ช่วงนี้หน้าฝนด้วยลมแรงอะไรมันมาทุกวันเผื่อ ผู้สัญจรไปมาเผื่อล้มอะไรโดนเขาจะลำบากครับ
อืมครับ